สวัสดีชาวราศีกุมภ์ทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะมาทำนายดวงความรักล้วนๆของเดือนตุลาคม 2567 นะคะ จะมีสถานะโสดไม่ชัดเจนและก็เป็นแฟนกันแล้วนะคะ เป็นดวงโดยรวมนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกท่านนะคะ มาเริ่มที่ชาวโสดก่อนเลยค่ะ ชาวโสดนะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะมีการจบกับความสัมพันธ์ไปแล้วนะคะ น่าจะมีการเดินออกมาจากความสัมพันธ์ บางท่านอาจจะเงียบใส่กันนะคะ เดือนตุลาจะมีการขอคืนดีนะคะ คนเก่าของเรานะคะ จะกลับมาขอคืนดีกับชาวกุมภ์นะคะ ซึ่งชาวกุมภ์เองค่อนข้างที่จะเลือกยากเหมือนกันนะคะ แต่ดูจากไพ่แล้วมีการให้โอกาสกันนะคะ เพราะว่าคนที่เราจบไปแล้วอาจจะนานแล้วหรือว่าเพิ่งจบ บางท่านเป็นครอบครัวกันแล้ว อาจจะอยู่ด้วยกันแล้วนะคะ ยังรักเขาอยู่ให้โอกาสเขาปรับตัวนะคะ กลับมารักกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในเดือนนี้จริงๆชาวโสดหลายๆท่าน มีคนที่อายุน้อยกว่าเข้ามาจีบนะคะ แต่ตัวเราไม่ได้สนใจเขานะคะ จะไปโฟกัสกับการหาเงินทำงานมากกว่านะคะ นอกจากคนที่อายุน้อยกว่าแล้วก็มีคนที่ค่อนข้างที่จะดูแล้วเจ้าชู้นะคะ เข้ามาจีบชาวโสดนะคะ แต่ดูแล้วชาวโสดไม่ได้สนใจเขานะคะ อาจจะเฉยเฉยใส่เขานะคะ โอเค อาจจะโฟกัสเรื่องการงานนะคะ เดือนนี้ของชาวโสด ยกเว้นแต่คนที่แฟนเก่าหรือคนเก่ากลับมา อันนี้จะเป็นข่าวดีนะคะ เพราะว่ามีการให้โอกาสกันแล้วกลับมาคืนดีกันนะคะ เขารับปากว่าเขาจะปรับตัวนะคะ เราก็มีการให้โอกาสเขา ซึ่งดูจากไพ่แล้วก่อนจะให้โอกาสเราก็ค่อนข้างที่จะตัดสินใจหนักพอสมควรเหมือนกันนะคะ โอเค ชาวโสดจะประมาณนี้นะคะ มาดูท่านที่สถานะไม่ชัดเจนกันดีกว่าค่ะสถานะไม่ชัดเจนชาวกุมภ์นะคะ ดูจากชาวกุมงานค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ สถานะไม่ชัดเจน จริงๆแล้วถือว่าโอเคอยู่นะ ถึงแม้ว่าตัวชาวกุมเองจะรู้สึกน้อยใจบ้าง บางทีเราใส่ใจเขามากกว่าเขาใส่ใจเรานะคะ ถ้าก่อนหน้านี้เขาละเลยเรา เป็นเพราะว่างานเยอะนะคะ เดือนนี้จะดีขึ้นค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราได้คุยกันนะคะ ได้เคลียร์กัน จะไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ ถ้าสถานะแบบนี้ แต่ถ้าท่านใดที่เจอสถานะแบบ มาแล้วมาหลอกไม่จริงใจนะคะ ชาวกุมเองก็รู้นะคะ เดือนนี้จะมีการบล็อก หรือปิดกั้นท่านที่มาแบบ มาหลอก ไม่จริงใจนะคะ ถ้าสถานะไม่ชัดเจน จะมีแค่2สถานการณ์ที่เจอนะคะ ถ้าก่อนหน้านี้มีปัญหากันอยู่ดีขึ้นแน่นอนนะ อันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ โอเค มาดูท่านที่เป็นแฟนกันแล้วนะคะ ท่านที่เป็นแฟนกันแล้วนะ เดือนนี้ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ หลายๆท่านเลยก่อนหน้านี้ อาจจะมีการน้อยใจกันเพราะว่าใส่ใจกันน้อยลงนะคะ เดือนนี้จะมีการมาง้อกันนะคะ อาจจะซื้อของมาง้อนะคะ ส่วนท่านที่ก่อนหน้านี้ทะเลาะกันรุนแรงนะคะ เขายังรักเราอยู่นะ ดูจากไพ่แล้ว เขายังแอบตามส่องอยู่นะคะ เขาเหมือนอยากจะมาง้อเราอยู่นะคะ แต่เขามีความทิฐิอาจจะส่องเราอยู่ไกลๆนะคะ เดือนตุลาอาจจะเป็นเดือนที่ คู่รัก ชาวกุมภ์อาจจะไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันนะคะ หลายๆท่านอาจจะต้องเดินทางเยอะนะคะ แต่ว่ายังรักเหมือนเดิมนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีการพูดให้น้อยใจกันบ้างเล็กๆน้อยๆ อันนี้ไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่นะคะ เพราะเราตัวชาวกุมภ์อาจจะน้อยใจเขาหรือเขาอาจจะน้อยใจชาวกุมภ์นะคะ แต่โดยรวมแล้วในเดือนตุลาคมนี้ ท่านที่เป็นแฟนกันนะคะ ความสัมพันธ์จะไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ สิ่งที่เป็นปัญหานะคะ หรือสิ่งที่เราไม่พอใจน้อยใจจะได้มีการมาปรับกันนะคะทำให้ความรักราบรื่นมากขึ้นค่ะ ดู happy ending มากขึ้นมีความสุขมากขึ้นนะคะ โอเค ขอจบการทำนายเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ